สวัสดีครับทุกๆคนครับ พบกับ Max ช่อง Wine Copain นะครับ ก็เป็นช่องที่จะทำให้การดื่มไวน์เป็นเรื่องง่ายขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยก็คือขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่มากด subscribe กดไลค์นะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ ก็มีคอมเมนต์หลายๆอันที่ผมอยากจะไปตอบ ก็คือมีตอบไปแล้วไปเขียนไปแล้ว แต่ว่ามันต้องมีการอธิบายแบบมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็เลยขอโอกาสมาตอบมากขึ้นสำหรับ 2 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง decanter นะครับ ภาษาฝรั่งเศสเรียก decanter นะครับ ก็คือก่อนที่จะมาพูดว่าจะเลือกซื้อ decanter ยังไงทำความสะอาดยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างแรกที่สำคัญเลยคือ เราพูดกันว่าทำไมเราต้อง decant wine นะครับ ก็ที่เรา decant wine เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เพื่อทำว่าไม่ให้มันเสิร์ฟสวยๆ อย่างเดียวนะ โอเคมันก็สวยขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือมี 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือ 1. เป็นไวน์ที่ต้องการการหายใจนะครับ คือเรียกว่าไวน์ที่มันยังมีความมีแทนนินสูงอยู่ มันยังรัดตัวอยู่ต้องให้มันคลายออกมานะครับ ซึ่งไม่จำเป็นแค่ไวน์แดงด้วยนะครับ บางคนคิดว่าโอ้ decant นี่มีแต่ไวน์แดงจริงแล้วไวน์ขาวที่ full body เนี่ยเขาก็ decant กันนะครับไวน์ที่มันเรียกว่ามันยังไม่ถึงจุด peak ของมันนะครับ คือต้องบอกว่าไวน์มันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ พูดจริงก็เหมือนพวกเรานะครับ ก็คือว่ามันจะมีจุดที่ค่อยๆเริ่มมาแล้วมันก็ peak ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีจุดที่ drop ลงนะครับ ก็คือเราต้องพยายามหาจุดที่มัน peak ของมันนะครับ จุดที่สมบูรณ์แบบของมันที่สุดนะครับ ส่วนการ decant เนี่ยมันทำให้เหมือนกับเป็นทางลัดนะครับ เพื่อว่าให้ไวน์ที่มันยังไม่ถึงจุด peak ของมันเนี่ย มันโดนอากาศเข้าไปแล้วมันก็จะคลายตัว มันก็จะช่วยให้มันเหมือนกับเป็นทางลัดเพื่อให้มันไปถึงจุดที่มันสมควรจะเป็นได้มากที่สุดนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือไวน์เก่านะครับไวน์เก่าเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า sediment นะครับ คือมันเป็นเวลาที่ไวน์มันเก็บไปนะครับแทนนินมันจะไปเกาะกับสารต่างๆของไวน์แล้วมันก็จะร่วงหล่นลงมานะครับ คือ sediment จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ sediment ที่อยู่ในขวดเนี่ยนะครับ คือที่มันเป็น มันตะกอนตะกอนที่ตกอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ในเวลาเทขึ้นไปมันก็จะมาเกาะอยู่ตรงคอ ของขวดเนี่ยนะครับ ก็คือไวน์เก่าที่มันมี sediment เนี่ยนะครับ พอเวลาเราไปเทจากที่ขวด ตรงๆใส่แก้วไวน์เลยนะครับบางที sediment มันก็จะ ตกลงไปนะครับ แล้วเวลาเราไปทานดื่มไวน์เนี่ย มันจะไม่ค่อยลื่นรมย์เท่าไหร่ที่มันจะมีเศษๆเลยมาเกาะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยทำการ decant ไวน์เนี่ยเพื่อที่จะแยก sediment ออกจากตัวน้ำไวน์นะครับ เพื่อว่าให้มันออกมาแล้วมันมีความแบบสภาพที่ perfect ของมันนะครับยังไงก็ตามสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับสำหรับเรื่องการ decant ไวน์นี่ผมว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนี่ยผมใส่อาร์เจลีให้ 3 อันเลยนะครับ ที่เมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่มีแค่ไวน์แดงที่ decant ได้ไวน์ขาวก็ decant ได้แล้วบางคนก็ decant แชมเปญด้วยนะครับ ผมไม่ใช่ทีมนั้นเท่าไหร่แต่ก็โอเคแล้วแต่คนนะครับ แต่ที่แน่เนี่ยได้ทั้งไวน์แดงไวน์ขาว แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่ใช่ทุกไวน์ที่จะสมควรมา decant นะครับ คือการ decant ไวน์บางอันเนี่ยทำให้ไวน์มันตายได้นะครับ คือย้อนกลับไปที่เมื่อกี้พูดว่าไวน์นี่มันเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ว่ามันมีขึ้นไป peak แล้วมันก็ลงนะครับ คือไวน์บางอันเนี่ยตอนที่มันอยู่ในขวดเนี่ยมันก็ไปถึง peak ของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วพอเราไป decant มันเนี่ยก็คือเรายิ่งไปเร่งเวลาให้มันเนี่ยลงไปขาลงนะครับการ decant เนี่ยมันเป็นการเหมือนกับแบบทำให้เวลามันผ่านไปเร็วขึ้นนะครับเช่นไวน์ที่ละเอียดอ่อนมากๆเนี่ยเช่นไวน์ส่วนใหญ่จะ Pinot Noir อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคถ้าเป็นไวน์เก่าเรา decant เพื่อแยก sediment ออกไปจากนั้นเราไม่ต้องรอนานเราก็ดื่มได้เลย แต่ถ้าเกิดไวน์ Pinot Noir หรือไวน์อะไรที่มันเป็นความละเอียดอ่อนมากๆหลายๆตัวนะครับหรือไวน์ที่มันเกิดมันสร้างมาเพื่อให้มันดื่มแบบตอนที่หนุ่มนะครับยิ่งถ้าเราไปเร่งมันเนี่ยมันก็จะเกินเวลาของมันไปใช่ไหมก็เหมือนเราไปดื่มตอนที่มันลงไปแล้วครับ แล้วก็บางคนตอนที่ผมทำงานเนี่ยพอผมเปิดไวน์เขาชิมแล้วเนี่ยคือมันเป็นไวน์ที่สร้างมาเพื่อดื่มแบบหนุ่มๆนะครับพอลูกค้าบางคนชิมแล้วก็อ่ะเพิ่งจะปี 2019เหรอหนุ่มจังเลยเธอไป decant ให้หน่อยสิผมก็โอเคทำให้นะครับแต่ในใจคิดว่า decant ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร คือมันเป็นดีของมันอย่างนี้อยู่แล้ว คือไม่ใช่ทุกไวน์ที่สมควรจะไป decant นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าไวน์ที่เราไม่ decant เนี่ยคือไวน์ที่ไม่ดี อย่าง Pinot Noir อันที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันคือถึงแม้ว่ามันจะไปปุ๊บเร็วอย่างนี้ แล้วก็มีช่วงที่ลงเนี่ยแต่ตอนที่มันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันมี complexity ของมันมากมีความละเอียดอ่อนของมันมากนะครับคือบางทีผมเปิดไวน์เบอร์กันดี Pinot Noir ดีๆขวดหนึ่งเนี่ยนะครับผมแทบจะ คือไม่ต้อง decant นะครับแทบจะเหมือนรัดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็เหมือนขับรถผ่านความคือละเอียดอ่อนทั้งหมดของมันไปเหมือนเป็นการเดินทางหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าเป็นไวน์ใช่ว่าไวน์ที่มันแบบแทนนินสูงมากๆเช่นแบบ Château Latour อะไรอย่างนั้นนะครับ ใช่ครับอันนั้นก็คือก่อนที่จะรัดเข็มขัดนิรภัยมันต้องมีการ เพิ่ม speed ของรถขึ้นไปนิดนึงนะครับคือหมายความว่าที่มันยังไม่ที่ Château Latour นะมันยังไม่พร้อมนะครับแต่ถ้าเป็น Château Latour เก่าๆนะคือ วิธีนี้ก็คือเราทำเพื่อแยก sediment เฉยก็เลยมาพูดถึงว่าเวลาที่เราใส่ carafe บัฟใส่ decanter ขอโทษทีภาษาฝรั่งเศสบางทีเขาเรียก carafe นะครับ เราจะรอนานแค่ไหนใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเป็นไวน์เก่าเนี่ย เราแค่แยก sediment ออกแล้วเราอาจจะรอสักแค่ 15 นาทีก็ได้คือไวน์มันพร้อมอยู่แล้วแค่เราแยกไอ้ที่ สิ่งที่มันรบกวนเราเวลาเราดื่มออกไปเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไวน์ที่มันยังไม่พร้อมดื่มแล้วเรามา decant เพื่อให้มันได้สูดอากาศเพิ่มมากขึ้นนะครับจริงๆก็แล้วแต่ประเภทของไวน์เลยคือเราต้องชิมเอานะครับแต่ว่าก็คือส่วนใหญ่ก็ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงแล้วแต่ไวน์นะครับบางอันนี้จะแทบจะ decant ครึ่งวันเลยก็ได้นะครับถ้ายิ่งเป็นไวน์ที่อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นนั่นแหละ Château Latour ที่ยังไม่พร้อมดื่มเนี่ย decant ไปเลยเป็นวันเลยก็ยังได้นะครับก็ต่อไปเราจะพูดถึงว่าเราจะเลือก decanter decanter อันนี้ยังไงนะครับ บางคนเขาจะเลือกแบบต้องมีสวยงามเป็นรูปหงส์รูปเป็ดรูป คริสตัล มีแปะสลักลายอะไรทั้งหมดเนี่ยครับผม หรือบางคนจะบอกว่าอ๋อนี้ไว้เพื่อสำหรับ decant เพื่อไวน์เก่าเฉยๆหรือว่าอันนี้เป็น decant สำหรับ ไวน์หวานอะไรเงี้ยคือสำหรับผมนะครับเอาที่มัน essential คือมีประโยชน์อันนี้พอไม่ต้องเสียเงินเยอะเอาเงินไปซื้อไวน์ดีกว่าครับ ก็คือสิ่งที่หลักๆเลยก็คือว่า เราต้องการให้ไวน์มันเจออากาศเยอะๆใช่ไหมครับ อันนี้ที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็คือพยายามให้ตรงฐานเนี่ยมันมีผิวสัมผัสเวลาไวน์ลงไปมันจะได้มีผิวสัมผัสกับอากาศเยอะๆนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แค่ข้างบนเนี่ยขึ้นมาแล้วให้มันมีไอ้แหลมๆตรงเนี้ยครับ เพื่อให้เวลาเราเทแล้วเนี่ย ไวน์มันจะได้ไม่หกกระจายนะครับ มันสะดวกเวลาใช้นะครับ แค่นั้นเลยครับ ไม่ต้องไป ซื้อที่มันเป็นรูป คือถ้าอยากใครอยากจะซื้ออะไรก็ได้ แต่ผมไม่เห็นประโยชน์ของมันคือ ผมเป็นพวกแบบ practical คือหมายความว่าประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับไอ้ที่ต้องเป็นแบบรูปทรงอย่างงู้นอย่างนี้ หรือว่าที่ต้องมีฝาปิดอะไรเงี้ย คือเขาบอกว่าถ้าไวน์เก่าที่เป็นไวน์หวาน สมควรจะ มีฝาปิด ก็ต้องเป็นถึงก็มีรูปคริสตัลอะไรเป็นหัวมังกรอะไรมาแปะอะไรเงี้ย คือผมซื้อแค่นี้มาไม่ต้องซื้อแพงแล้ว แค่ไปรับปิดผมก็เอาฟอยล์อลูมิเนียมปิดปั๊บจบ ซื้อทั้งทีซื้ออันใหญ่หน่อยนะครับ คือปกติไวน์ขวดหนึ่งมัน 75 เซลลิลิตรใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น magnum เนี่ยมันจะ 1.5 ลิตร คือบางทีถ้ามีโอกาสได้เปิด magnum เราก็ต้องหา decanter ที่มันใหญ่หน่อยสักได้ประมาณ 2 ลิตรนะครับ เพื่อให้มันรับไอ้ขวด magnum ได้นะซื้อทีนึงก็ซื้อแค่อย่างเงี้ยครับ ข้างล่างใหญ่ๆ อันนี้แหลมๆ แล้วก็ซื้ออันใหญ่หน่อย ที่รับได้สำหรับ magnum ด้วยนะครับ ก็ต่อไปก่อนจะพูดเรื่องว่าใช้ยังไง เรามาพูดว่าเรื่องทำความสะอาดยังไง ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องค่อนข้างต้องดีเบตนิดหน่อยนะครับ คือมีคนทำหลายวิธีใส่น้ำส้มสายชูใส่มะนาวใส่น้ำยาอะไรเนี่ย ผมเป็นสายธรรมชาติ ผมพูดจริงๆนะครับ ผมสายขัดเอาครับ แม้แต่แก้วไวน์ของผมนะครับ ผมไม่เคยใช้น้ำยาอะไรเลย แค่น้ำเปล่าแล้วก็ขัดเอาเฉยๆยอมรับว่ามันไม่ใสกิ้งเหมือนเวลาใช้น้ำยาแน่นอน แต่อันนี้ผมใช้เอง ผมเชื่อว่าที่สำคัญคือกับการดื่มไวน์คือกลิ่น ในรูปนั้นมันรองลงมา แต่ยอมรับว่าถ้าทำให้คนอื่นที่ร้านเสิร์ฟให้ลูกค้าเนี่ย ผมยอมรับว่านั้นว่าผมใช้น้ำยา เพราะว่าลูกค้าต้องการความใสให้มันดูดี แต่ถ้าเป็นส่วนตัวที่ผมใช้เองเนี่ยทุกอย่างของผมเนี่ย ผมไม่เคยใช้น้ำยาเลย ผมขัดเอา ไอ้ส่วนนี้มันจะขัดยากหน่อยนะครับไอ้ข้างล่างเนี่ย ต้องลองไปหาซื้อ ที่มันเป็นแปรงเข้าไปที่มันลงไปได้นะครับ หรือถ้าไม่งั้นก็คือแค่เอาไม้อะไรนะครับ แล้วก็ผูกกับ สกอตไบรท์ ฟองน้ำนะครับ แล้วก็เข้าไปหมุนๆๆแต่คือเรียกว่าคือพอใช้เสร็จต้องรีบทำสะอาดเลย เพราะถ้ามันยิ่งเกาะนานเนี่ยมันจะยิ่งเช็ดออกยาก แต่ผมยอมรับนะว่ามันไม่ใสกิ้งอะไรขนาดนั้น แต่ว่า ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือเรื่องกลิ่น ผมไม่อยากให้มันมีกลิ่นอื่นเข้ามาด้วยเนี่ยอันนี้พูดจริงๆครับ ก่อนการใช้งานทั้งแก้วไวน์แล้วก็กราฟเนี่ยนะครับdecanter ก็คือเราต้องดมครับ ก็เนี่ยก็คือกลิ่นมัน neutral กลิ่นไม่มีกลิ่นอะไร อันนี้คือที่เราต้องการ ก็เหมือนแก้วนะครับ ก่อนใช้แล้วก็ต้องดมแก้วก่อนนะครับ เพื่อให้ว่าเวลาไวน์ของเราเข้าไปแล้วมันเป็นสิ่งที่มันสมควรจะเป็น ไม่มีสิ่งอื่นมารบกวนมันในระยะเวลาแรกๆนะครับ หมายถึงว่าพอเวลามัน พัฒนาของมันไปเนี่ย มันจะได้เป็นตัวของมันเองนะครับ ก็แล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาถึงจุดที่ว่าเราจะใช้งาน decanter นี้ยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็ ต้อง มีไวน์ฮ่า แล้วก็ต้องมีที่เปิดขวดนะครับ ไม่รู้จะบอกทำไมนะครับ ก็คือ ลืมบอกไปว่า คำถามนี้เป็นของคุณสาพรนะครับขอบคุณมากครับคุณสาพรที่มาติดตามนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบคุณสาพรได้ไม่มากก็น้อยนะครับเอานะครับก็คือเวลาเราเปิดไวน์เนี่ยโอเคก็เรื่องรายละเอียดก็ เราเปิดตรงนี้นะครับไม่เปิดตรงนี้นะครับขอร้องแล้วก็ ถ้าเป็น วิธีแบบ เสิร์ฟแบบในร้านอาหาร ให้กับแขกที่ถูกต้องนะครับอย่างแรกเวลาเปิดเนี่ยต้องไม่มีเสียงนะครับ ที่ตอนนี้เคยบอกว่าปุ๊บเปิดปุ๊บป๊อกเนี่ย สนุกสนานเนี่ยอยู่กับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดทำงานเนี่ยแบบให้มีคลาสเนี่ยต้องมีเสียงแค่ฟิบนิดหน่อยนะครับ เวลาเราเปิดเสร็จปั๊บนะครับ ก็ เก็บ cork ให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากเปิดแล้วนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับคือบางคนก็จะไป decant ทันทีใช่ไหมครับผมเคยเห็นในคลิปคนอื่นแล้วเห็นหลายๆคนทำแล้วผมก็ อันนี้ผมสำหรับผมถือว่าพลาดก็คือ รีบไป decant เลยนะครับอย่างแรกต้องทำอะไรรู้ไหมครับ อย่างแรกคือต้องชิมครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะถ้าเกิดชิมแล้วไวน์เนี่ยมันเสียหรือว่าที่มัน oxidize ครับที่มันมีอากาศเข้าไปแล้วมันเสียนะครับ แล้วคุณจะไป decant ทำไมครับ decant แล้วก็ ดื่มไม่ได้ ก็ต้องไปเสียเวลาล้างใหม่ครับหรือยิ่งถ้าเกิด decant ไปแล้วรอเป็นชั่วโมงแล้วสุดท้ายปั๊บดื่มไม่ได้เนี่ย รอไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่ออะไรครับผมเคยเห็นในคลิปฝรั่งที่แบบ decant แล้วก็รอไปแล้วก็มาดื่ม oh my god this wine is oxidized ผมก็ แล้วทำไมไม่ชิมก่อน ตั้งแต่ต้น ต้องชิมก่อนครับ ก็สำหรับบางคนที่แบบ ดมเมื่อกี้ผมหมุนเร็วไปนะครับจริงๆแล้วเราเทไวน์มาเนี่ยเราสมควรจะ ดมโดยไม่ต้องหมุนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยหมุนแล้วก็ค่อยดมนะครับ บางคนนี่แค่ดมเลยก็จะรู้อ๋อนี่ไม่เป็นปัญหาอะไรแต่ก็คือ เรียกว่าอะไรไวน์ oxidize เนี่ยมันก็มีขั้นของมันที่ oxidize แต่บางทีเราดมตรงนี้ไม่ได้กลิ่นแต่เวลาพอเข้าปากไปแล้วเราก็ได้กลิ่นก็มีนะครับไวน์ที่ oxidize มากเนี่ยบางทีแค่ตอนที่เทมาเนี่ยพูดจริงก็ได้กลิ่นแล้วก็มีนะครับ สำหรับผมแล้วก็คือ เอาให้ชัวร์เนี่ย ชิม เนี่ย ไม่มีปัญหาอะไร ก็การ decant นะครับ ที่พูดว่าตรงปากเนี่ยมันแหลมๆเนี่ยก็คือยิ่งว่าเวลาเราเทเข้าไปเนี่ยมันจะได้ยิ่งง่ายด้วยนะครับบางคนอาจจะเคยเห็นในหนังหรือว่าในรูปภาพเลยที่คนเขาจะมีเอาเทียนไขมาลองตรงนี้ แล้วก็เทลงไปนะครับถามว่าไอ้เทียนไขนั้นทำเพื่ออะไรก็คือแค่ว่ายืนยันด้วยว่าการ decant ไวน์เนี่ยทำกันมานานแล้วนะครับก็คือไอ้เทียนไขเนี่ยมันสมัยก่อนเนี่ย มันยังไม่มีแสงไฟ ฟ้านะครับก็คือมีเทียนขึ้นมาเพื่อแค่ว่าจะดูว่ามันไม่ได้ทำเพื่อเท่ๆนะครับก็คือว่ามันทำเพราะว่าเวลาที่ตะกอน sediment เนี่ยมันไหลลงมาตรงนี้นะครับเราจะได้มองเห็นมันชัดๆนะเพราะแต่ก่อนมันจะมืดๆนะตั้งแต่สมัยยุคโบราณโบราณนะครับไม่ใช่ว่าไอเทียนนั้นมันมีผลประโยชน์ต่อรสชาติอะไรของไวน์นะครับสมัยโลกใหม่นี่บางคนก็อาจจะเป็นใช้เป็นไฟฉายนะครับแต่ผมพูดจริงๆนะผมก็ ไม่ต้องไฟฉายผมก็มองเห็นนะครับสมัยนี้จะไม่จำเป็นแล้วนะครับ ก็ decant ก็ไม่มีอะไรก็ง่ายๆก็แค่ เทลงไปแล้วก็ที่บอกว่าที่มองดูว่า sediment มันจะลงมาเมื่อไหร่ถ้าเป็นสำหรับไวน์เก่านะครับ คือช่วงแรกๆนี่ก็อาจจะไปเร็วหน่อยได้นะครับ แล้วพอตอนที่มันเริ่ม ท้ายๆเนี่ยก็คือ ต้องเริ่มค่อยๆแล้วครับ เพื่อดูว่า sediment มันจะแต่จริงๆมันไม่มี sediment หรอกนะเพราะว่านี่มันไม่ใช่ไวน์เก่านะครับแต่คือถ้าเราเห็นว่า sediment มันมาตรงถึงคอเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ หยุดเพื่อให้ sediment อยู่ตรงนี้นะครับ พอเทเสร็จปั๊บเนี่ยต้องเก็บขวดไว้ด้วยนะครับอย่างที่เวลาเราไป ที่เราเสิร์ฟให้ลูกค้าเนี่ยเวลาเราไป decant แล้วก็มี decant ตั้งอยู่เนี่ยเราก็ต้องมีขวดด้วยว่าเผื่อลูกค้าท่านไหนจะอ่านฉลากแล้วก็เพื่อยืนยันว่าอันนี้คืออันนี้นะครับไม่ใช่ยืนยันเราหมายว่าโชว์ให้ดูอันนี้คืออันนี้ ถ้ามีใครอยากจะอ่านฉลากแล้วก็ต้องเก็บ cork ไว้ด้วยเผื่อเขาจะดูสภาพของ cork ที่เป็นไวน์เก่าเนี่ยเขาจะชื่นชมว่าโอ้ยนี่มันมีไวน์มาถึงขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หลังจาก decant ไว้นี่ส่วนตัวผมชอบทำ ไม่รู้คนอื่นทำหรือเปล่า แต่ผมทำก็คือว่าผมก็จะหมุนไปเลยนะ ก็แค่นี้ก็จะเห็นแล้วว่า มันก็จะมีฟองอากาศเนี่ยเข้าไปได้เยอะแล้วเห็นไหมครับ และที่บอกว่าเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีเจอได้ผิวสัมผัสอากาศเยอะนะ แล้วบางทีที่รอเนี่ยบางทีผมก็จะมาคอยหมุนหมุนมันไว้ด้วยนะครับพอต่อไปแล้วแต่สครูบางคนก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ ผมหมุน แล้วผมก็ ลองชิมอีกทีนึงด้วยนะครับ เพื่อดูไอ้ evolution ของมันคือในการเดินทางของมันว่า มันไปยังไงแล้วนะครับ เนี่ยครับพอมันมีไอ้ที่แหลมๆเนี่ย มันก็จะไม่กระจัดกระจายไปนะครับบางคนก็สะบัดสะบัดหน่อย บางคนก็มีเอาผ้ามาเช็ดนะครับ อันนี้มันคลายตัวขึ้นเยอะเลยนะครับ จากที่เมื่อกี้นี้เนี่ยแค่มีแค่กลิ่นผลไม้นิดหน่อยตอนนี้กลิ่นผลไม้มันสุกงอมมากขึ้นแล้วก็มีกลิ่นหนังสัตว์กลิ่นเห็ดอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแค่แป๊บหนึ่งนี่ก็เห็นแล้วก็เหมือนกับตอนที่เราหมุนหมุนไวน์นี่แหละครับแต่พอที่มันยิ่ง เวลาผ่านไปเนี่ยก็มันก็จะยิ่งคลายตัวมากขึ้นนะครับ อันนี้สำหรับผมแล้วแค่ประมาณ 20 นาทีนี่ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ก็ในระหว่างที่เรามารอไวน์ให้มันได้อากาศนะครับ เราจะมาขอพูดอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ อันนี้เมื่อกี้ของคุณสาพรนี่ของคุณสิริพรนะครับ ที่พูดเรื่อง point ของไวน์หรือคะแนนของไวน์นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ มันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็คือ เรียกว่ามันเป็น guideline สำหรับบางคนนะครับ แต่สำหรับผมแล้วมันไม่ค่อยถูกวิธีเท่าไหร่นะครับ ที่เคยพูดว่ามี enologist แล้วก็มี sommelier ใช่ไหมครับ enologist จะทำการวิจารณ์ ไวน์อะไรอย่างเงี้ย คือผมว่าไวน์แต่ละตัวมันมีเสน่ห์ของมัน แล้วมันก็เข้ากับแต่ละคนที่มันต่างกัน และด้วยเวลาที่มันต่างกันนะครับ คือผมไม่เข้าใจว่าไวน์ที่มันบอกว่าได้ 98 99 90 เลยอ่ะ คือมันเป็นแค่ คนคนหนึ่งถ้ายิ่งเป็นคนคนหนึ่งมันยิ่งแย่ใหญ่หรือเป็นแค่คนกลุ่มหนึ่งที่มาบอกว่าอันนี้เป็นอย่างนี้ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะ เข้าได้กับคนทุกคนนะครับ คือผมว่าไปซื้อไวน์เนี่ย คือถามจาก sommelier ดีกว่า ถามคนที่รู้จักไวน์เขาจะได้ให้ไวน์ที่มันตอบกับตัวตนของคุณหรือเวลาไหนที่คุณต้องการบางทีไวน์ที่คุณไปซื้อที่มันได้คะแนนเยอะเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ไวน์ที่คุณชอบก็ได้มันเป็นรสชาติของคนอื่นมันไม่ใช่รสชาติของคุณแต่ถ้าเป็น sommelier แนะนำไวน์เนี่ยโอเคเราพยายามเข้าใจรสชาติที่คุณต้องการนะครับแล้วก็คือยิ่งแย่ใหญ่เลยที่ผมเคยเจอผมเคยไปที่ไร่ไวน์แล้วผมเจอพวกคนที่เขาพยายามจะทำไวน์ให้มันรสชาติเพื่อถูกใจคนที่เป็นนักวิจารณ์ไวน์นะเพื่อให้เขาทำให้คะแนนเยอะๆเนี่ยมันก็เหมือนกับคนทำไวน์กว่านั้นอ่ะเสียความเป็นตัวของตัวเอง เสียความสิ่งที่มันสมมติจะทำให้มันเหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆหรือผู้คนนั้นๆกลายเป็นว่าจะต้องทำให้มันรสชาติเหมือนกับเป็นที่เทรนด์ที่ไอคนที่วิจารณ์ไวน์คนนี้ชอบเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าครับ แล้วมันก็ยิ่งทำให้สูญเสียความหลากหลายของไวน์ไปด้วยคือแทนที่แต่ละปีหรือว่าแต่ละคนทำมันจะแตกต่างกันแล้วได้ตื่นเต้นว่าของคนนี้คนนี้มันต่างกัน ทั้งๆที่มันใกล้ๆกันแค่นี้แต่กลายเป็นว่าบางทีผมไปไล่ไวน์หลายๆอันเนี่ยที่แต่ก่อนมันจะไม่เหมือนกันแต่ตอนที่คนพยายามทำให้มัน ขายได้เพื่อให้มันถูกเทรนด์กับไอ้คนนักวิจารณ์ที่ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่ออะไรพวกนั้นนะครับ ผมว่า มันเศร้าอ่ะแล้วต่อไปคุณก็จะได้ยินไวน์แต่รสชาติแบบนี้ซึ่ง <sighs> ไวน์ก็กลายเป็นโคคาโคล่าเลยนะครับผมแล้วก็ โอเค ก็แล้วก็ไอ้ที่มีมาให้รางวัลไอ้ไวน์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแปะรูปเหรียญทองเหรียญเงินอะไรเนี่ยถ้าเป็นแค่บอกว่าให้เหรียญทองเหรียญเงินโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยอันนี้ยิ่งแย่เลยคือแบบ มาแปะรางวัลอะไรไม่เข้าใจคือผมบอกอีกทีว่าไวน์แต่ละอันนี้มันมีเสน่ห์ของมันเอง แต่โอเคถ้าบางอันที่บอกว่าให้รางวัลสำหรับแคว้นนี้มันโอเคมันก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงว่าโอเค ไวน์นี้สมควรจะเป็นรสชาติแบบนี้ใน category นี้นะครับแต่ก็ถ้ามันจะลงลึกไปจริงๆเนี่ยคือในแคว้นเดียวกันเนี่ยบางทีหมู่บ้านนี้กับหมู่บ้านเนี้ยรสชาติมันโอเคมันไปในทางเดียวกันแต่มันก็มีรายละเอียดที่มันแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นถ้าในเบอร์กันดีเนี่ยเขาก็จะรู้กันว่าปอมมาติดกับโวเนแต่ปอมมานี่จะเป็นผู้ชายมากกว่าโวเน่นี่เป็นผู้หญิงมากกว่าคือมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับ แล้วก็คือ ไม่เคยเห็นใครมาแปะให้รางวัลไวน์ถึงขั้นว่าอันนี้เป็นปมมาร์กที่ดีเป็นโวเน่ที่ดีเพราะอันนั้นมันก็จะลงรายละเอียดมากไปผมเชื่อว่ามันไอ้คนที่มาแปะพวกนี้คือมันต้องการทำให้มันเป็นสิ่งฉาบฉวยแล้วคือการทำให้ไวน์เป็นเรื่องง่ายการฉาบฉวยเนี่ยไม่เหมือนกัน สำหรับผมผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องไอ้ที่มาแปะให้รางวัลหรือว่าให้คะแนนเลย เพราะว่าผมเน้นอยู่ดีว่าไวน์ที่ดีคือไวน์ที่เราชอบแล้วก็แต่ละไวน์เนี่ยมัน เหมาะกับแต่ละคนแต่ละโอกาสต่างกันถาม sommelier ถามคนขายดีกว่าเขาจะได้ตอบโจทย์ให้คนถูกต้องไม่ใช่ว่ามาแค่ถ้ามีคนมาขายไวน์คุณแล้วบอกโอ้ยนี่ได้คะแนน99เต็ม100เลยนะ มัน ไม่ใช่สำหรับผมนะ99ของคุณอาจจะเป็น2ของผมก็ได้หรือมันอาจจะไม่ใช่99นั้นณช่วงเวลานี้สำหรับผมมันอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ไม่ใช่ไวน์ที่ใช่ก็ได้นะครับโอเคนะครับก็ เดี๋ยวนี้ขอรออีกนิดนึงนะครับคงไม่รอถึงครึ่งชั่วโมงให้จบก็คือถ้าวันนี้ ขอลาไปก่อนดีกว่านะครับก็อย่าลืมนะครับว่าเราจะทำให้การดื่มไวน์เป็นเรื่องง่ายนะครับถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรก็ เขียนมาได้เลยนะครับผมก็จะพยายามมาตอบอย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามนะครับไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Au revoir.